สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะวันนี้ป้าเท่ามาเว้าผู้ไทยให้ฟังนะเว้าผู้ไทยเรื่องหยัง เพราะว่านั่นนี่แหละ อย่าก้าวก่ายอย่าไปก้าวก่ายชีวิต ใครผู้ใดก็อย่าเนาะถ้าเขาบ่ได้ร้องขอเนาะ บางคนก็จะเป็นสายเผือก <laughs> ไปไปจัดการเออถ้าเป็นเฮานะแบบนั้นแบบนี้ถ้าเขาสมมติว่าป้านี่มีมี อ่ามีน้องมีปัญหาในชีวิตอ่ะ แล้วก็ เฮาเอ้ยถ้าเป็นสันนะสันจะเฮ็ดแนวนั้นสันจะเฮ็ดแนวนี้นะแบบว่าเราไปก้าวก่ายชีวิต ดีดีที่สุดก็คือรับฟังอ่ะ รับฟัง รับฟัง หมู่หรือว่าเพื่อนหรือว่าใครก็ได้ที่ว่าเขามาคุยกับเฮาอะนะมามาจมให้ฟังว่าซั่นเถาะมาจมให้ฟังเพื่อการเป็นการระบายบางคนก็ก็เบิ่งเลยคือป้าเนี่ยนะคำป้าบ่สบายใจนะป้าก็สิไปหา หาจม <laughs> เว้าให้หมู่ หมู่ที่เขาคิดแล้วว่าไว้ใจได้อะนะว่าให้แปลว่า ก็คือที่ดีที่สุดก็คือรับฟังนะแต่ไม่ได้ตัดสินใจให้อ่ะ แล้วก็บ่ได้ใบบงการ <laughs> แล้วก็บ่ได้ตำหนิบ่ตำหนิไผทั้งนั้นคือรับฟังนะ คือมีพี่คนหนึ่งอ่ะที่ที่ที่แผนกป่านะแล้วอายุหลายแล้วแหละแล้วสิเกษียณนี่แหละอืมเป็นผู้ใหญ่อีหลีอันนี้นะก็คือถ้าถ้ามีอย่างเราก็สิรับฟังแล้วเราก็บ่ได้ตัดสินใจว่าเราก็บ่บ่ได้ไปว่าว่าเออคุณต้องทำนั่นนั่นนี่แล้วก็บ่ได้ตำหนิไผแล้วก็ อันแต่แสดงความคิดเห็นเราก็แสดงความคิดเห็นว่ามันน่าจะเป็นอันนี้นะผู้ใหญ่นะแล้วผ่านชีวิตมาหลายเป็น อ่าเมื่อก่อนเราก็เป็นอันฝ่ายบุคคลนะนะเป็นหัวหน้าฝ่ายบุคคลแล้วก็ ตรงตอนนั้นก็ อ่าคลินิกยุบยุบเนาะหมอหมอหมอปิดคลินิกก็แล้วก็มาเฮ็ดอยู่อยู่นี่แหละอยู่ศิริราชนี่แหละแต่ว่าแต่ว่าอายุหลายละอายุหลายอายุหลายก็ยังรับนะหัวหน้าปานะเออคือเกือบออกสื่อแล้วนะหัวหน้าปาแล้วว่าอันถึงอายุหลายก็ไปอยู่ใส่ก็เขาก็รับแล้วก็ว่าในเราเคยเว้านั่นนี่กับปานะว่าคำเฮามีมีคุณภาพแล้วก็ว่าตอนนี้แล้วเออพี่คนนี้ก็โอเคนะว่าก็ว่านี่นะ แล้วก็ แต่ แต่เราน่ะเป็นผู้ใหญ่อีหลีเป็นผู้ใหญ่อีหลีเนี่ย จะเกษียณแล้วจะกระโตปะโตนี่ค่ะเบิ่งเรากันนะแล้วก็อีผู้หนึ่งก็อันเป็นผู้ธรรมะธรรมโมอันนี้นะอัน อันยูทูบเบอร์คือกันนี่เริ่มมาเริ่มทำยูทูบเบอร์ เพิ่นๆก็ อันนี้ก็เป็นเป็นคนธรรมะธรรมโมบ่เว้าใส่ไฟบ่หยังใส่ไฟ อันนี้ก็ได้โอ้ยใจเย็นใจเย็นซื่อ ไม่อย่างว่าไปจมแล้วก็ว่าเออ เศร้าเสียจะไปนั้นหลายนั่นนั่นนี่นะเราเตือนนะนะประมาณนี้ละ นั่นแหละ อันแต่ละคนก็ผ่านชีวิตมาบ่คือกัน เออแม่นเนาะ แสดงความคิดเห็นนะบ่ผิดดอกแต่ตัดสินใจทุกเรื่องโดยเอาตัวเองเป็นมาตรฐานก็บ่ถูกได้ค่ะว่านั่นแม่นความอีหลีนะผู้ลางคนเอาตัวเองเป็นยึดยึดเป็นหลักว่าเออถ้าเป็นฉันนะเป็น <laughs> บ่แม่นแต่ไผอันลูกเหิมก็คือกันยึดตัวเองเป็นมาตรฐานป้าน่ะเถียง <laughs> เถียงเราบ่ทัน <laughs> ว่าเราบ่ทันนั่นโน้นนั่นนี่เอาโอ้ยข้อมูลแล้วเป๊ะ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 แล้วก็คือถ้าเป็นไทยกะมันจะมีนกฮูกก็คือนกฮูกคักๆนะทั้งนกฮูกนกทั้งเสืออยู่ในโตแล้วเดียวกันนั่นแหละ เฮ็ดอย่างอันเรียงความมาตั้งหนึ่งสองสามว่ามัน สองสามสี่บ่ได้สี่สองสามบ่ได้สลับกันบ่ได้ต้องหนึ่งสองสามสี่เป๊ะว่าซั่นเถาะ แล้วบางทียังคุยกันเลยว่าเอ้าเข้าไป <laughs> เข้าไปก้าวก่ายชีวิตลูกหลายบ่อันนี้ก็คือกันนะมัน บางทีมันก็บ่ลูกสาวป้ามันก็บ่มาคุยหรอกปัญหาชีวิตมัน <laughs> แต่เฮาก็สังเกตนะเฮาก็ถามก็บ่อยากบอกคือกันนะนั่นก็มันจะมีหลายอย่างนะคะนี่บางคนจะมาบอกมาเล่าให้ฟังเมื่อหนึ่งสองสามสี่แม่อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคนที่คนที่สองนะจะเล่าคนแรกนี่บ่เล่าจะถามถาม ไงป้าอะไรก็บ่อยากเว้าเออจนจนเลิงมันแบบ ตัวเองแก้บ่ได้อ่ะถึงจะมาหาพ่อหาแม่มันเป็นอันนี้แหละแล้วบอกว่า ย่านแม่ย่านแม่หายย่านแม่ด่า <laughs> เอาด่านั่นแหละก็คือบางทีมาว่าให้ฟังเขาก็ หักดุไปในจังหน่อยนะย่านย่านจะแก้เองแก้เองแก้บ่ได้นั่น อันจึงบ่แปลกเนาะความคิดของมันมุมมองทัศนคติที่มีต่อปัญหาจะต่างกันไปมันว่าในแม่นอีหลี ก็คือเด็กน้อยเนาะยังสาวยี่สิบ ยี่สิบยังบ่ฮอดสามสิบซ้ำ อ่าทัศนคติต่อปัญหามันก็ต่างกันไปการแก้ปัญหามุมมองอะนะบางทีประสบการณ์ ก็ยังบอกดีก็คืออาศัย ประสบการณ์นี่เป็นบทเรียนแห่งชีวิตนะเรียนสอนบอกลูกบอกหลานเพิ่นนะว่านั่น ปัญหาปัญหาของเขาก็สุดท้ายเขาก็ เลิกเองนั่นแหละเคารพการตัดสินใจของคนอื่น คือมารยาทเพิ่นว่านั่นนี่นะ ปัญหาของเขาเองถึงบางที่เฮาเป็นแม่นี่สิไปตัดสินใจให้เพิ่นก็บ่ได้อ่ะเพิ่นต้องตัดสินใจแม่ก็ป้าก็บอกนะว่าอ้าวตัดสินใจเองนะตัดสินใจเองนะก็บ่ได้แนะนำว่าอ่าหนูต้องไปอย่างนั้นอย่างนี้เนาะว่านั่นนะจริงๆก็ เขาก็ต้องเลือกเลือกทางของเขาที่ดีที่สุดเหมาะกับตัวเขาอะนะเออเขาเจ้าของเจ้าของเนี่ยรู้เจ้าของดีว่าตัวเองเป็นอะไรนั่นนั่นแหละนะคะ ก็คือเคารพการตัดสินใจของคนอื่น อืม เอาเนี่ยต้องเคารพเหมือนลูกสาวป้ามันตัดสินใจได้ไหนป้าก็เออเคารพ แล้วแต่ ตัดสินใจก็คือป้าตัดสินใจได้ไหนลุงแล้วก็ลูกแล้วก็บอกว่าแล้วแล้วก็เอาความคิดเห็นนั่น <laughs> เอาความคิดเห็นบางทีแต่เอาความคิดเห็นแบบคนไตอ่ะว่าเอาพงผางอะนะ ว่า เขาจะเอิ้นภาษาไทยเอิ้นว่าว่าหยาบอะนะหยาบไม่ได้มาหยาบคายอะไรประมาณก็เอิ้นแรงแรงหยาบแรงหยาบแรงคนพัทลุงแล้วสิก็เว้าป้องปังป้องปังเนาะคนสงขลาสิเว้านุ่มๆแล้วแต่แล้วแต่นั่นก็คือมารยาทนะคะมารยาท อ่า อีพีนี้ ตอนนี้เว้าผู้ไทยกับว่าเว้าเรื่องนี้แหละอย่าก้าวก่ายชีวิตใครเขา โดยที่เขาไม่ได้ร้องขอ <laughs> ก็คืออย่าเพิกหลายนะอยู่อยู่ไปบางคนก็ กระดักกระดออีหลีได้ ตั้งเบิ่งคนอยากรู้อยากเห็นเรื่องของหมู่อีหลีเนาะโอ๊ยมันหยังเรื่องหยังเรื่องหยังป้าเขานี่ป้าป้ารู้ไหมนั่นนั่นนั่นนี่นะว่าโอ๊ยปล่อยเขาไปแน่จัง กระดักกระดอแต่เรื่องตัวเองก็เอาให้รอดแน่ป้าก็ว่า <laughs> เรื่องตัวเองเอาบ่รอดหรือว่าบ่รู้ของเรื่องตัวเองแล้วไปหารู้ของเรื่องเผินเนี่ยโอ้ยเนาะเนาะ ลำบากลำบากเนาะมีคุดมีทุกสังคมนี่แหละเนี่ย มันทำมีเหลืองจุกจุกจิกจิกมาให้ฟังอยู่เลยนะ เอฟ ซี ทุกคนนี่อันนี้ก็เริ่มมาว่าให้ฟังนะคะคือการมารยาทมารยาทมารยาทในการอยู่ร่วมกันผลวันนี้แหละอ่ะ อี พี นี้ก็มาว่าผู้ไทยเรื่องนี้ละให้ฟังจ้ะทุกคนไปเห็นข้อล้ำอันเพิ่นดีๆก็ เอามาเนาะใน ในหนังสือใน YouTube นะที่เพิ่นอัน อันนั้นขึ้นมานะ อันตัวนี้นะบ่ได้เบิ่งว่าน่าจะเป็นของอัน บ่ได้เบิ่งที่มาของเพิ่นเห็นแล้วก็เลยถูกใจแล้วก็เลยเขียนมาก็เลยเอามา apply นะเอามา แปลงให้เข้ากับชีวิตประจำวันของป้าเองเนาะค่ะข้อคิดดีๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะกริ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเฒ่าในการทำคลิปต่อไปผู้เฒ่าเฮ็ด YouTube พ่อแม่พี่น้องเลยค่อยๆไป อันหมู่ก็มาทีหลังอะกายจุดกายจุดบ่เป็นหยังค่อยๆหยางว่างี้ เจอกันกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อเจอกันกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
ท้ายคลิปนะคะท้ายคลิปค่ะก็มีเหยื่อตกปลาลุงเหิมป้าเทามาจำหน่ายคือเก่านะคะถ้าสนใจทักมานะคะมีญาติเพื่อนหรือหมู่ฝูงอะค่ะมักตกปลานะคะมาซิดเบ็ดนะคะทักเข้ามาได้นะคะราคาเป็นกันเองนะคะส่งทั่วประเทศไทยเลยค่ะอันเหยื่อนี้อันมันจะเป็นเหยื่อตกปลาธรรมศาสตร์นะคะผสมแล้วก็ตกได้เลยมาหมานปลามักค่ะมันหอมหอมหอมขนาดนะคะ
ผสมน้ำเปล่าเด้อจ้ะ
เอฟ ซี ทุกคน